มาครับทุกคน วันนี้เรามาทำน้ำเขียวแบบง่ายๆกันนะครับ ผมก็จะใช้กำมังเบอร์ เก้าสิบ นะ สิ่งที่ผมใช้ก็คือปุ๋ยนะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยไป ห้า ช้อนเลยนะ ผมจะใช้แค่ปุ๋ยกับน้ำอามินะครับ ผมก็จะใช้แค่สองอย่างนะครับ น้ำอามิก็ซื้อมาเป็นแกลลอน ห้า ลิตรเลยนะครับ ก็จะใส่ประมาณเกือบสองแก้วเลยนะครับ ตรงที่ผมทำน้ำเขียวก็จะเป็นที่โล่งแจ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะโดนแดดตลอดทั้งวันเลยนะ แสงแดดก็มีส่วนช่วยให้น้ำเราเขียวเร็วขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็เรียบร้อยครับ ผมก็จะทิ้งไว้แบบนี้ สามถึงห้า วันนะ ขั้นตอนต่อไป ผมก็จะมาคนแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ ระหว่างที่น้ำเรายังไม่เขียวนะ ก็จะคนให้เข้ากันวันละหนก็พอนะครับ เพื่อนๆ ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ ห้า วันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้ำของเราเขียวมากเลยนะครับทุกคนขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ไรแดงนะครับ ไรแดงเป็นๆเลยนะครับ ใส่เพื่อให้ไรแดงขยายตัวและออกลูกมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ เรียบร้อยครับ เช้าวันนี้เราก็ดูกันเลยครับ ไรแดงเต็มบ่อเลยครับ เห็นไหมครับ ไรแดงก็จะขยายตัวได้ดีนะครับ ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆในการทำน้ำเขียวนะครับ ใช้เพียงแค่ปุ๋ยแล้วก็น้ำอามิแค่สองอย่างนะครับเห็นไหมครับ ไรแดงแตกตัวดีมากเลยครับทุกคน บูมมากๆเลยครับ เรียบร้อยครับ สุดยอดเลย